ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของน้าจอยนะคะน้าจอยฝัน เอ่อผีอยู่หน้าโรงงานมาบอกสามตัวหางเดียวนะคะน้องแท่นก็บอกสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ตามน้าจอยโค้งสุดท้าย น้าจอยโค้งสุดท้ายน้าจอยฝันอยู่บ่ค่ะ ฝันบ่ คือว่าบ่สำบายนอนเจ็บท้องเสียบ่ได้ยินน่ะปองว่าท้องเสียแม่เป็นซีดเบิด
แม่นค่ะ
อากาศก็หนาวๆเนาะ ฝันบ่โค้งสุดท้ายน่ะ
เรื่องฝันเรื่องใดเลขถูกมาก
แล้วอันอาจารย์แท่นบอกบ่ อันน้องแท่นนี่ไหม
แท่นน่ะ อืมแท่นมันว่าเก้าแปด
อ่ามันสิออกอีหลีติเก้าแปดเนี่ยเอ้าเขียนก่อน น้องแท่นบอกเก้าแปด น้าจอยน้าจอยฝันนี่หยัง น้องแทน เพิ่นบอกตั้งมื้อใดบอกหมู่มื้อวันพระนี่บ่
เมื่อเมื่อคืนนี่แหละเพิ่นเพิ่นอั่นเพิ่นเป็นบ้านอนก็เลยถามเลข
อันเพิ่นเพิ่นบ่แอวไปหาปู่ขาวปู่พญานาคเลยมันบ่งวนนี่
บ่ค่ะ
เพิ่นละเมอบ่
แม่น
ละเมอเว้า
อย่าเมื่อเว้า คือว่าขอได้ได้เลขตัวใดมันว่าเก้าแปดมันว่า
เจ้า อืม เว้าแล้วก็นอนเลยบ่
นอนเลย
แสดงว่าละเมอเว้า อย่าบอกเด้อว่ากุมารอยู่เรือนเจ้าพาว่า ก็บ่แน่เด้อเนาะ อืมบอกหางเดียว มีแต่เลขสองตัวแม่นบ่
แม่นอ่ะ
เพิ่นบอกบ่ว่าออกบนหรือออกล่าง
บ่บ่
เจ้าก็บ่ถามต่อ
บ่
แนวคนนอนเนาะ
แม่น
ละเมอเว้า บัดนี้น้าจอยฝันบ่
ฝัน ฝันว่าคือได้ไปโรงงานนี่แหละ
ไปโรงงานอีกแล้ว
งานอ้วนนี่แหละ
อ่าๆ
บัดนี้ก่อน ก่อนสิเข้าโรงงาน มีผู้ชายผู้หนึ่ง ก็บ่เฒ่าปานใดดอก
อ่าๆ
ก็ยังเป็นบ่าวบ่าวส่ำน้อยนี่ล่ะ ก็เลยว่า อัน ยายงวดเบิ่งหันเจ้าเจ้าคือบ่เอาเลข อันเพิ่นบอกคักๆเจ้าคือบ่เอาเลขเลยว่าจั่งซี้ล่ะสิเอาเลขอีหยังเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกบ่ถูกเดะล่ะเนาะ ว่าหั่น
มัน เจ็ด เอ่อเก้า สี่เก้าเจ็ดมันออกเลขลาวทั้งบนทั้งล่างเดะ
อืมมันออกเลขลาวมันบ่ได้ออกเลขไทยลืม
แม่น บัดนี้ บัดนี้บักน้อยๆเลยว่าข่อยสิบอกใหม่เด้อมันว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
หกศูนย์สามมันว่า
บ่
อืม
หกศูนย์สาม ฝันอันลุงอ้วนนี่อันคนที่บอกหกศูนย์สามนี่แม่นแม่นคนตายหรือคนเป็น
คิดว่าคนสิเป็นคนตายอยู่หน้าโรงงานว่ะ
อ๋อเออแม่นอยู่หน้าลุงอ้วนคนตายหลายเนาะ
อืม
อืม บอกหางเดียวเลยหกศูนย์สาม
แม่น
ผีอยู่หน้าโรงงานเนาะ แล้วอันเลขธูปวัดป่านี่เพิ่นจุดสองศีลเลยบ่
มันจุดศีลเดียว
เอ้าศีลเดียวคลิปแรกข่อยมาตามเจ้าคือให้ข่อยแล้ว
อันให้แตะเลขความฝันดิกับเลขอัน ก็เลขไอ้แท่น แม่นบ่
อืมข่อยว่ามันเจ้าให้แล้วเด้ เอ่อมันเป็นผู้ใดน้อมาจุดมื้อนั้น
อ๋อไอ้ไอ้ต่อ
เออ
บัดนี้ แม่น
มันมันเลขความฝัน
อืม
น้องแท่นบ่ทันบอกศีลวังหันน้องแท่นบ่ทันบอกเลขความฝันเจ้าก็เลขธูป
แม่น บัดนี้เลข บัดเขาเจ้าจุดธูปอีกแล้วจุดธูปใหญ่บัดนี้ เว้นศีลใหญ่
ศีลใหญ่อันสิบห้าค่ำมื้อวานที่ผ่านมา
แม่น
อันนี้เป็นอันคนที่เพิ่นเคยถูกประจำอยู่ขอนแก่นแม่นบ่
แม่นเคยถูกประจำอยู่ขอนแก่น
เพิ่นจุดได้ตัวใด
จุดได้ตัวใดก็ยาย ห้าเก้าสามเพิ่นว่าจั่งซี้
ห้าเก้าสาม แม่ลักแม่ลักได้ไปเห็นน้ำน้ำเพิ่นบ่อันโตใหญ่เลขโตใดชัด ชัดหมดทุกโตบ่ห้าเก้าสามแม่ลัก บ่ จุดอยู่ไอ้ อันค่ะอัน ฮะ
จุดอยู่อัน พระนาคปก เดี๋ยวเข้าไปมันสิเห็นเลยแหละ
บ่
แม่น
อืมห้าเก้าสาม
อันนี้เพิ่นอันที่เพิ่นเคยถือประจำนี่ผู้นี้
อืม คันตัดมันก็สิได้ห้าเก้าเนาะ ห้าเก้า เออห้าสาม ห้าเก้า แล้วก็เก้าสามเพราะว่าเลขเลขธูปวัดป่านี่เพิ่นต้องตัดเนาะ
แม่น
บางที่มันก็ออกข้างหน้าบางที่ก็ออกกลางๆบางที่ก็ออกข้างหลัง แล้วเลขผีอยู่โรงงานนี่เด้นะจอยผีอยู่หน้าโรงงานเจ้านี่ หกศูนย์สาม ตัดแล้วเนาะ หกศูนย์ หกสามเนี่ยเป็นหกสาม เป็นศูนย์สามส่วนตัวน้าจอยน้าจอยมักตัวใด มักเลขผีหรือเลขธูป
มักเลขผีเพิ่นแหล้ว
เจ้าคือมักคือข่อยกันคนละมักเลขหกศูนย์สามเพราะว่าเลขตัวนี้เคยออก
อืม ข้อยก็มักเลขผีแหล้ว
เพิ่นบอกเอาให้มันได้ติงวันนี้
แม่น
อืม
เบิ่งหั้นมันไปใส่ลาวโพด
บอกออกเล่าเจ้าเจ้าซื้อไว้ไปไหนนะจอย
อืม บ่
ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบไป
บ่ทันได้ซื้อ
พันมือใดในผีมาบอกนี่
ฝันเมื่อคืนเลยล่ะได้ได้หลับน้อยๆในฝัน
อืม แสดงว่าคืนวันพระด้วยนี่
แม่นได้หลับน้อยๆก็เลยฝันเลย
อืม แล้วคนท้องเสียเนาะ อ้าวสรุปพี่น้องเลขน้องแท่นนี่เก้าแปดหางเดียว เลขผีอยู่หน้าโรงงานมาเขาฟันนะจอยหกศูนย์สามหางเดียวคือกัน เลขทูบอยู่วัดป้านี่ห้าเก้าสาม นะคะ ตัดให้แล้วห้าสามห้าเก้าเก้าสามนะคะ เลขเอ่อเลขผีนี่ก็คือตัดให้หกศูนย์หกสามศูนย์สามนะคะ ส่วนตัวน้าจอยน้าจอยมักเลขผีนะคะ เพิ่นมาบอกบางครั้งมันก็ออกลาวเนาะบางครั้งก็ออกรัฐบาลไทยเนาะ
แม่น
ก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นรางวัลใดมันออกได้หลายรางวัลเนาะบางที่มันก็ไปเพื่อนบ้านบางที่ก็มารัฐบาลไทยนะคะ ส่วนตัวนนทิยานนทิยามักเลขศูนย์สามนะคะ อ่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอยู่ในนี้มันเป็นเลขน้องแท่นเก้าแปดเลขผีหนาโรงงานหกศูนย์สามเลขทูปวัดป้าห้าเก้าสามตัดให้ทุกช็อตแล้วนะคะ อาจารย์แท่นเป็นหยังคือเครียดเนาะนอนอยู่ใต้ศาสตร์พี่น้อง บ่ติงเลยแหม
บ่จริง
คันเพิ่นงอนมันเป็นสิบ่นะจอย
แม่น
อืม โดนปานใดจังเศร้าบ่เนี่ย คืออยู่จังซี่จนค่ำ
อยู่จั่งซี้จนค่ำ
อืมลูกเจ้าเป็นแบบนี้เด้อ
แม่น
คือเป็นคือกันกับหลานข่อย <laughs> หลานข่อยก็เป็นซุ่งนั่นล่ะคันเครียดนี้แม่เออบัดนี้คันเฮาไปเฮาไปอันนั่นแน่หายได้บัดนี้
แม่น
อืมเป็นแบบเดียวกันเลย เลขอยู่วัดป่านี่แม่ลักแม่ลักอยู่วัดป่า เขาเจ้าเน้นตัวใดนี่ เน้นสามตัวหรือสองตัวเลขธูปวัดป่า บ่แต่ว่ามันชัดเหมือนทุกตัวบ่แม่ลัก อืม แม่ลักแม่ลักนอนนอนวัดมื้อคืนวันพาฝันบ่ วัดวัดป่านี่มันอยู่ติดป่าช้าแท้ๆบ่มีผีมีสางมาดึงขาแน่บ่ โอ้ยเงือดไหลพี่น้อง จังนนทิยานี่นอนบ่ได้เด้อวัดป่านี่เพราะว่ามันเป็น มันเป็นปราสาทเนาะนะจอยเนาะปราสาทตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะ พี่หลอกน้อยหลอกใหญ่ทิ่มหันเมิดแม่น้อยใหญ่เฒ่าบ่เนาะเฒ่าบ่นุ่มทิ่มหันเบิดนะ สะสามบ้านสี่บ้านเนาะคนเนาะสี่สามสี่สามสี่หมู่บ้าน
แม่น
หาหมู่บ้านเผาหม่องหันเมิดแม่น่าละอ่าแม่รักเจ้าคือนอนได้วะ อุ้ยเพิ่นอยู่กับ จังซั่นเพิ่นชินเนาะพี่น้องเพิ่นฮอดบ่ย้าน วันนั้นลาด หาหมู่บ้านเนาะเผา แม่รักเพิ่นไปนอนวัดเด้อพี่น้อง นอนวัด วันพระนี่นอนวัดวันวันบ่พระเลยนอนบ้านนะคะ สรุปแนวทางโค้งสุดท้ายของน้าจอย จะมีเลขน้องแท่นน้องแท่นเก้าแปดหางเดียว เลขผีหนาโรงงานมาเข้าฟันหกศูนย์สามหางเดียว เลขธูปวัดป่าจุดวันพระ ใหญ่ขึ้นสิบห้าคำห้าเก้าสามนะคะ ตัดให้ทุกช็อตแล้วเด้อค่ะ เลขน้องแท่นเก้าแปดเลขผีหนาโรงงานหกศูนย์สาม เลขธูปวัดป่าจุดจุดวันพระ ขึ้นสิบห้าคำนี่ห้าเก้าสามนะคะ ส่วนตัวน้าจอยน้าจอยบอกว่ามักเลขผีอยู่หนาโรงงานนะคะ เคยอยู่น้าจอยเลขตัวนี้เคยออกช่วงนี้แหละ มันออกหกศูนย์สามหกสามศูนย์น่ะ ที่จำได้นี่คุณนวลถือหลายตอนนั้นถือสามแสนกว่า
อืม
เลขออกตัวนี้
แม่น
ช่วงนี้ละช่วงหน้าหนาวนี่ละ อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้าจอย